สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai Style Life นะคะ และวันนี้ดาจะพาทุกคนมาที่หาดระยองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาดูชายหาดนะคะ ดาจะพาทุกคนมาดูตลาดตรงนี้ค่ะ ชื่อว่าตลาดนวลทิพย์นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ นอกจากตลาดแล้วก็จะเป็น เรือข้ามฟากนะคะ ที่ไปเกาะเสม็ดเหมือนกัน เดี๋ยวเราวันนี้เราก่อนที่จะข้ามไปเกาะเสม็ดนะคะ เราจะพาทุกคนมาเดินซื้อของนะคะ มีชุดว่ายน้ำ พวกเสื้อผ้าของใช้ต่างๆนะคะ มีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ แล้วก็ข้างหน้าเรานี้นะคะ ก็จะเป็นพวกมีเสื้อผ้าผู้ชายด้วย แล้วก็มีของผู้หญิง แล้วก็มีเสื้อผ้าเด็กด้วยนะคะ เผื่อใครอยากจะได้ชุดสวยๆนะคะ เราก็จะมาเดินซื้อของได้ที่นี่ก่อนที่เราจะข้ามไปฝั่งเกาะเสม็ดกันค่ะ อย่างร้านนี้นะคะก็จะมีชุดสวยๆที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะถามดูว่าชุดราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวน้องเชิญให้ไปดูข้างในด้วย เดี๋ยวดูกันค่ะว่าจะสวยแค่ไหนนะคะทุกคน
ที่ด้านนี้ก็มีอีก เนี่ยค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะ
ตัวเท่าไหร่คะ
อันนี้208ลดให้25
208ลดเหลือ25นะคะ
เนี่ยค่ะ เดินถ่าย
ก็ตัวละ280นะคะ เขาก็จะลดให้เหลือ250ค่ะ ก็โหชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่เสียดายนะ หุ่นไม่ให้ใส่ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราเดินออกไปดูของกินข้างนอกกันนะคะ ที่ตลาดนี้นะคะ ชื่อว่าตลาดนวลทิพย์ค่ะ จะมีของแห้งหลายๆอย่างเลย มีทั้งปลาหมึก มีทั้งกุ้งแห้ง แล้วก็มีพวกปลาหวานนะคะ ของแห้งต่างๆเลย แล้วก็มีของตกแต่งนะคะ ก็จะมีพวกเนี่ยค่ะ ก็จะมีเป็นหอยร้อยนะคะ ร้อยเป็นพวงเลย แล้วก็ทำเป็นสร้อยคอ ทำเป็นกระดิ่งนะคะ เอาไว้รับลม ก็จะมีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ ก็จะมีร้านขายของเยอะแยะมากเลย ส่วนมากก็จะเป็นของแห้งซะส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีปลาหมึกแห้ง แล้วก็ยังมีทุเรียนทอดด้วยนะคะ พวกของขบเคี้ยวต่างๆ มีหลายๆอย่างเลยค่ะ สำหรับตลาดที่นี่นะคะ และนอกจากจะมีทุเรียนทอดแล้วนะคะ ก็ยังมีพวกของแห้งที่เป็นอบแห้ง ปลาอบแห้งปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ทุกนี้ก็จะเริ่มต้นที่ราคา 1 ถุงละ 100 บาทนะคะ วันนี้มีทัวร์ลงนะคะ ตลาดก็เริ่มคึกคัก เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง มีร้านเสื้อผ้าสวยๆ มีทั้งของเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่นะคะ ใครที่กำลังจะข้ามไปที่เกาะเสม็ดนะคะ ไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามาหรือว่าของน้อยๆนะก็มาซื้อที่ตลาดนี้ได้ค่ะ ทุเรียนทอดที่นี่ขายเยอะมากนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาเขาขายเริ่มต้นที่แพ็คละ 100 บาทค่ะ ก็กินได้แบบสบายๆนะคะ เวลานั่งเรือกินทุเรียนทอด บรรยากาศ ก็โอเคอยู่นะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะซื้อข้ามไปฝั่งโน้นกันนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ทุกคนเราจะพาดูเกาะเสม็ดกันค่ะว่าตอนนี้เป็นช่วงหน้าฝนแบบนี้ยังมีคนเยอะอยู่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะพาดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเราจะพาคนมาซื้อของกินนะคะ เพราะว่าข้ามไปฝั่งโน้นมันราคาก็ค่อนข้างแพงขึ้นนิดนึง เพื่อจะไปนั่งรับลมใจสมาธินะคะ เราก็ต้องหาของกินไป มีขนมขบเคี้ยวต่างๆ พวกลูกอม ลูกกวาดนะคะ ราคาที่นี่ก็ค่อนข้างไม่แพงนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ 3 แพ็ค100ก็มีนะคะ หรือว่าแพ็คละ 50 ก็มี คือแต่ละร้านราคาก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ เราก็ลองเดินดูก่อน แล้วค่อยตัดสินใจซื้อนะคะ ก็จะค่อยๆเดินค่อยๆเลือกไปนะคะทุกคน เผื่อใครที่เคยเดินแล้วนะคะ ก็จะรู้ว่าที่นี่นะคะ สินค้าของขายนี้เยอะแยะมากมายเลย โดยเฉพาะของกินนะคะ พวกขนมลูกกวาดอย่างเงี้ยนะน่าซื้อหามาก ข้างหน้าเรานี้ก็จะเป็นลูกกวาดนะคะ เป็น ลูกอมมะพร้าวเคี้ยวหนึบๆ ก็มีขนุนทอดด้วย
ดั้งเดิม
ทุเรียนทอด
อันนี้จะขายดีมาก พี่ลองชิมดูค่ะ
นี่ค่ะ
ถ้านี้เป็นแบบกรอบให้ห่อละ100เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
นิ่มซดลงไปกำมุกตัว200
อืม
รสของต้นจ้ะ
อร่อยค่ะทุกคนอันนี้เป็นเนื้ออะไรคะ
เป็นปลาหมึกรสดั้งเดิมค่ะ
ปลาหมึกอืมอันนี้เป็นทูน่า
อันนี้เป็นปลาหมึกปรุงแต่งรสทูน่าค่ะ
อืม
ถ้านี้จะเป็น ทาโร่อบกรอบรสชาติจะคล้ายๆเบนโตะ
อืม
พวกนี้หนูให้ห่อละ100เหมือนกันค่ะ อันนี้เอาไปแพ็คละ 100พอ
ห่อละร้อย
จะบอกว่าที่ชิมนี่คืออร่อยมากค่ะทุกคน
เอาอย่างละแพ็ค
ก็มีปลาแห้ง
เอาแบบกรอบด้วยแพ็ค
มีหอยด้วยนะคะร้านนี้
แบบเนี้ยค่ะ
น่าทานมากเลยลืมซื้อหอยนะ
แพ็คหนึ่ง
พอมาดูตรงนี้แล้วอยากกินจังเลย
เอาด้วยจ้ะ อืม
มีปลาหมึกนะคะ ทุเรียนทอดนี่ก็เต็มเลย ขนุนทอดด้วยแพ็คละ100 บาท
มันร้อนอ่ะพี่ เดี๋ยวถ้ามันเย็นแล้วเดี๋ยวมันจะกรอบกว่านี้ค่ะเอาพี่ระวังหน่อยนะมันร้อน
อืม อ๋อ ค่ะ อันนี้เป็นทุเรียนนะคะ
ทุเรียนมีหลายราคา
อันนี้เป็นทุเรียนทอดนะคะ ร้อนๆ สดๆ ใหม่ๆเลยค่ะทุกคน กรอบอร่อยมากๆค่ะ เพราะว่าเราได้ของใหม่เนาะ มันก็จะมีความร้อนๆอุ่นๆอยู่อะค่ะ ก็ร้านนี้ก็ได้ตังค์เราไปแล้วนะคะ และเราแอบดูร้านนี้หน่อย ร้านนี้ก็จะมีพวกกุ้งแห้งนะคะ ของขายก็คล้ายๆกันกับพวกปลาหมึกแห้ง ใครที่อยากได้ปลาหมึกแห้งนะคะ มีหลายๆไซส์หลายๆอย่างเลย ก็คือร้านที่ตรงนี้เลยค่ะ เหมือนอย่างที่เขาเอาไปขายเนาะ ตัวใหญ่ๆนะคะ ก็จะซื้อจากสินค้าประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นทุเรียนทอดค่ะ ที่เขากำลังแพ็ค แพ็คนี้จะแพ็คละ300 บาทนะคะ ก็จะใช้ประมาณ3ขีด จะบอกว่าทุเรียนทอดที่นี่อร่อยมาก จะมีความเค็มนิดๆนะคะ ปลาหมึกแห้งก็เยอะนะคะ ก็จะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่100 บาทเป็นแพ็ค ก็จะมีให้เลือกไซส์ กุ้งแห้งนะคะ ใครที่ชอบกินปลาหมึกแห้งนี่คือมาเห็นแล้วก็ต้องอดซื้อไม่ได้แน่ๆเลยค่ะ แล้วก็ไอ้ตัวปลาหมึกที่เขาเป็นฝอยๆแบบนี้ค่ะ ทุกคนมันจะหนึบๆ มันจะหนึบๆนุ่มๆนะคะ มันจะอร่อยมากๆเลย
ปลาหวานไหม
อันนี้ก็อยากจะพาทุกคนนะคะ มาดูตลาดนวลทิพย์ค่ะ เป็นตลาดที่ท่าเรือนวลทิพย์นะคะ ก่อนที่เราจะข้ามฝั่งไป ที่เกาะเสม็ดนะคะ
ตรงนี้เดี๋ยวหนูคิดให้ขอโทษค่ะ
ร้านนี้ค่อนข้างคึกคักนะคะ ผู้คนก็เดินจับจ่ายแบบซื้อของกันเยอะมาก เพราะว่าทัวร์นะคะมาลง บางคนก็ไม่ลงจากรถนะคะ
อ๋อ
แล้วนี่คือตลาดนวลทิพย์ค่ะทุกคน
อ๋อ
เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะพาดูเสม็ดกัน
อ๋อค่ะ
เปียก
ค่ะ
จะเปียกหมดเลยเนี่ยพวกนี้จะเปียก
อื มค่ะ
เพราะว่าเกลือมันหมายถึงว่าเค็มแล้วเกลือมันออก
อ๋อมันก็จะไม่ค่อย
เวลาล้างเนี่ยก็จะล้างด้วยน้ำเค็ม
อ๋อ
มันได้น้ำหนัก
อันนี้คือเอามาตากให้มันแห้งนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ถ้ามันแห้งไม่งั้นถ้าเราทิ้งไว้ถ้าไม่ตากมันจะเป็นรา
อ๋อ
ถ้าอาบหลายๆวันฝนตกหลายๆวันเกิดขึ้นได้
อ๋อค่ะ
เห็นไหมทุกคนจะตากหมด
ค่ะ
ต้องตากค่ะมันมืดมืดฝนมาปลาหมึกมันจะเปียกหมดเลย
ของใหม่ ของใหม่ของเก่าตากหมดเวลาจะขึ้น
มันก็จะชื้น
ใช่
เวลาจะขึ้นกระด้งเราก็ต้องตากเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
ตากทั้งใหม่ทั้งเก่าแหละ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตากปลาของพวกแม่ค้านะคะพ่อค้าแม่ค้าก็จะเอามาตากเพราะว่าเหมือนมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ หรือว่าฝนตกมาปลามันก็จะชื้นนะคะ เขาก็จะเอามาตากแดดเพื่อจะให้คงความสดใหม่นะคะ เพื่อที่จะได้แดดแสงแดดทำให้แห้งลงไปนะคะ และนี่ก็คือเคล็ดลับของพวกเขา เขาก็จะตากกันแบบนี้ค่ะรวมๆกันเลยนะคะสำหรับตลาดนวลทิพย์นะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาชมประมาณนี้นะคะ แล้วก็คิดว่า คลิปนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็ใครชอบใคร มีความสนใจในด้านไหนนะคะ ก็สามารถบอกได้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านี่คือเกาะเสม็ดค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศสวยๆที่เกาะเสม็ดกัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของดาด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ